สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามลายมือสื่อชีวิตจันทัศน์กลับมาอีกครั้งวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องอยากดูเรื่องอะไรนะครับ สามารถหาได้จากเนินบนมือนะครับ เราเช่นเราอยากดูเรื่องโชคลาภเราจะไปดูจากเนินอะไรนะครับ อยากดูเรื่องการงานการเงินนะครับ คู่ครองความรัก หรือบุตรบริวารอย่างเงี้ยครอบครัวเราเป็นยังไง เรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็จะเกิดใน เนินที่ต่างกันนะครับ เวลาเราดูเราก็จะดูเนินเส้นเครื่องหมายนะครับ แปลความรวมกันแล้วใช้หลักการวัดอายุ เพื่อไปหาเรื่องราวนะครับ วันนี้ผมก็จะ มา เล่าให้ฟังว่าเนินอะไรบอกถึงอะไรนะครับ นี่นะครับ ถ้าคนเราไม่ได้ศึกษาเนี่ยมันจะมีเส้นมากมายนะครับ เส้นบนมือเป็นร้อยเส้นนะครับ แล้วเส้นก็แปลได้หลากหลายมากนะครับ แต่ถ้าเรา เข้าใจเรื่องเนินเรื่องเส้นเรื่องเครื่องหมายเนี่ยมันก็เหมือนการอ่านหนังสือ อ่านตำราภาษาต่างประเทศภาษาหนึ่งที่เราไม่เคยได้อ่านเนี่ย วันหนึ่งที่เราผสมคำเราอ่านได้เรารู้โค้ดคำนะครับ เราก็จะแปลความได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่าไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเนินแต่ละเนินบอกเรื่องราวอะไรนะครับ ถ้ามีเวลาก็ติดตามไปนะครับ นี่นะครับทุก เรื่องที่ผมบรรยายเนี่ยผมก็หยิบมาจากตำราของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์แล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่ผมพยากรณ์มาเนี่ย มาประยุกต์วันนี้ถ้าทุกท่านฟังคลิปนี้เข้าใจนะครับ ท่านก็สามารถ เรียนได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถหาตำราของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์มา อ่านเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะเราไปดูเรื่องแรกก่อน นะครับ ถ้าเราอยากดูเรื่องการเงินกับโชคลาภเนี่ยหลักๆมันจะเกิดเรื่องโชคลาภเนี่ย มันจะเกิด ที่เนินนี้ตามตำราของท่านอาจารย์โหรฌานศิลป์นะครับ ก็จะเรียกว่าเนินร้อนลนนะครับ อีกเนินหนึ่งก็คือพื้นที่ของเนินสำคัญนะครับ เส้นที่ขึ้นส่วนใหญ่เนี่ย เส้นทุกเส้นนะครับที่วิ่งขึ้นไปเนี่ย ไปตกพื้นที่สีเหลืองเนี่ย นะครับมีเครื่องหมายการเงินนะ ลักษณะอย่างเงี้ย ก็จะแปลเป็นเรื่องวาสนาบอกเรื่องการเงินการได้โชคลาภการมีโชคลาภใหญ่ๆเงินก้อนใหญ่นะครับ หรือ บริเวณเนินสำคัญเนี่ยเส้นตรงนี้ก็จะบอกเรื่อง การเงินเหมือนกันนะครับเงินเราเป็นอย่างไรนะครับจะเสียหาย หรือเงินได้หรือไม่เงินที่คาดหวังไว้จะได้หรือไม่นะครับ เราก็หาได้ดูได้จากเนินสำคัญนะครับ หรืออีก จุดหนึ่งเรื่องโชคลาภก็จะเป็นเส้นลาภที่แอบเส้นชีวิตลักษณะเงี้ยเราก็ใช้หลักการวัดอายุเราก็จะรู้นะครับว่าโชคลาภเราจะเกิดเมื่อไหร่ หรือมีเส้นวาสนาขึ้นจากชีวิตก็ได้ลักษณะเงี้ยที่พุ่งขึ้นไปเนี่ย พุ่งเล็งไปหาใต้นิ้วกลางบริเวณสีเหลืองเนี่ยเขาจะเรียกเป็นเส้นวาสนาทางนั้นนะครับ อันนี้ดูเรื่อง การเงินกับโชคลาภหลักๆนะครับ ต่อไป มาดูเรื่องการงานธุรกิจยกย้ายการเลื่อนตำแหน่ง การงานการยกย้ายเนี่ยเราดูได้จากอะไรเดี๋ยวผมเขียนให้ดู เราก็ดูได้จาก เส้นวาสนาก็ได้นะครับบริเวณนี้เส้นวาสนาวัดอายุมา พื้นที่นี้ คือเนินร้อนลนเดี๋ยวผมอธิบายเนินก่อน นะครับ พื้นที่นี้คือเนินสำคัญนะครับ เนินสำคัญจะอยู่แค่เส้นหัวใจ มันจะหยุดแค่นี้ นะครับ อันนี้เนิน เรื่องคู่ นะครับ พื้นที่แค่นี้นะครับ อันนี้เนินยาน เวลาเราดูเรื่องธุรกิจเนี่ยมันจะมีเส้นการค้าขึ้นมาจากชีวิตนะครับ เส้นการค้าผ่านที่ราบลำบากนะครับ ผ่านเนินลับนะครับ ผ่านเนินยานความสามารถประสบการณ์ความรู้นะครับ เราก็ไปตกเนินเรื่องคู่ก็แปลเป็นการมีหุ้นส่วนนะครับ ถ้าเรามี การค้าขายเนี่ยบริเวณนี้คือเส้นการค้าเนี่ยเราก็จะอ่านจากเนี้ยว่าอายุเราเท่าไหร่เส้นการค้าเราเป็นยังไงเราดูเรื่องธุรกิจนะครับหรือ การงานการยกย้ายเนี่ยเราก็ ดูได้จากเส้นวาสนาก็ได้นะครับเส้นวาสนาเราขึ้นไป เราก็วัดเส้นวาสนาเส้นนี้ ว่าเราอายุเท่าไหร่ นะครับ สมมุติว่าเนี่ยอายุ30กว่า จุดนี้คือ35จุดนี้คือ38มันก็เป็นเส้นอุปสรรคมาตัดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปดูว่าเจ้าชะตามาถามเราเนี่ย ว่าได้เลื่อนตำแหน่งหรืออะไรที่อายุเท่าไหร่ณปัจจุบันเราก็ไปหาอ่านจากเรื่องราวนะครับอันนี้คือ การ ธุรกิจการงานการยกย้ายการเลื่อนตำแหน่งนะครับเราก็หาดูได้จากบริเวณนี้นะครับ ต่อไป คู่ครองความรักเนี่ยคู่ครองความรักดูได้2ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้คือเนินเรื่องคู่ นะครับ เนินเรื่องคู่ แล้วก็เส้นนี้คือเส้นหัวใจ นะครับ บริเวณนี้ ตามตำราก็คือเนินครอบครัว เรื่องคู่ครองความรักเนี่ย เราก็มาดูว่าเส้นคู่ของเราก็คือเส้นนี้ที่ตัดมาเนี่ยเส้นคู่เราเป็นอย่างไรเส้นคู่เรา แตกแยกอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะแปล ว่าคู่เรามีลักษณะสูงต่ำดำขาวนะครับมีคู่เป็นอย่างไรนะครับ แล้วจะได้เจอคู่เมื่อไหร่เราก็ดูอย่างเงี้ย เส้นคู่เราเนี่ยครับ ลักษณะมันจะหน้าตาแบบเนี้ย วิ่งมาชนเส้นชีวิตเราเมื่อไหร่นะครับวัดหลักการวัดอายุที่1จนถึง70นะครับ เราก็จะรู้แล้วคู่เราเข้ามาเมื่อไหร่นะครับแล้ว เมื่อคู่เข้ามาเนี่ย เราก็มาดูว่า เนี่ยมีการแต่งงานที่อายุเท่าไหร่นะครับเราก็ดูจุดตัดเนี่ย วัดไปเราก็จะรู้ณปัจจุบันเนี่ย นะครับจุดตัดของเส้นต่างๆเนี่ยมันคือช่วงอายุที่เรื่องราวจะเกิดเหตุการณ์นะครับมันเป็นเส้นบรรยาย ต่อไป สุขภาพนะครับโรคต่างๆอายุยืนไหมนะครับ บั้นปลายชีวิตเป็นอย่างไรนะครับ สุขภาพเนี่ยบริเวณนี้เขาเรียกเนินโรค โรคภัยไข้เจ็บเห็นไหมฮะ อันเนี้ย คือเป็นดอกจันเลยนะครับเห็นไหมดอกจันเนี่ยเป็นเรื่อง โยงไปหาเส้นสมองก็คือเป็นการเจ็บป่วย สมองไมเกรนหรืออะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องการเจ็บป่วยนะครับอายุยืนไหมเราก็มาดูว่าเส้นชีวิตเราเป็นยังไงคมชัดไหมนะครับแล้วก็มีเส้นอายุยืนก็คือเส้นลักษณะเนี่ยเขาเรียกเส้นอายุยืนนะครับก็คือเส้นชีวิตนะครับมีลักษณะ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะแปลเป็นเส้นอายุยืนนะครับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆดูเงามือดูสีมือดูบริเวณเนินครอบครัวเนี่ย บริเวณนี้ก็จะบอก สีมือเงามือว่าเจ็บป่วยบริเวณไหน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถดูได้จากเส้นชีวิตก็ได้เดี๋ยวผมลบให้ดูหน่อยครับ เราดูก็ได้ว่า เส้นชีวิตเนี่ย มันก็จะบอกอวัยวะตั้งแต่คอไปถึงขา จุดเริ่มต้นก็คือคอนะครับไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้คือ ฝ่าเท้า เราก็ดูว่าสเกลว่าตรงไหนมีเกาะหรือมีปัญหาเนี่ยเราก็วัดไป หรือจากคอจนถึงศีรษะเส้นสมองเนี่ย ขึ้นไปก็ได้ หรือเส้นหัวใจนะครับเส้นหัวใจเนี่ยก็ดูเรื่องเกี่ยวกับหัวใจอย่างเงี้ยเราก็ดู โรคภัยไข้เจ็บจากเส้นนะครับแล้วก็เนินโรคเนินครอบครัวหลักๆนะครับ ต่อไปครับ ดูชื่อเสียงคุณงามความดีบุญเก่าอิทธิพลลูกน้องบริวารนะครับ บริเวณนี้ เป็นที่เส้น เป็นที่ขึ้นของเส้นบุญเก่านะครับลักษณะเงี้ย เส้นบุญทุนเดิมเป็นรูปเครื่องหมายเจดีย์เหมือนการสร้างวัดสร้างเจดีย์หรือสร้างอะไรที่ เป็นเรื่องปริมาณบุญยิ่งใหญ่นะครับบุญยิ่งเยอะเราลองดูสามเหลี่ยมบนมือเราตรงเนินสำคัญเนี่ย นะครับ แล้วดูเรื่องนี้เรื่องบุญนะ ชื่อเสียงให้เราดูเส้นสำคัญว่าเส้นเราเนี่ยคมชัดไหมเส้นสำคัญนะฮะ อันเนี้ยขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ เส้นที่ตัดตรงนี้เป็นบอกเรื่องชื่อเสียงนะครับ บอกอิทธิพลนะครับเรามีเส้น สมมุตินะครับว่ามีเส้นวาสนาขึ้นมา เส้นนี้คือวาสนานะครับเส้นอิทธิพลเนี่ยจะมีลักษณะยังไงนะครับอิทธิพลนะครับแล้วก็เส้นการค้า ลักษณะนี้ก็ได้นะครับเส้นตรงกลางเนี่ยเขา บอกเรื่อง อิทธิพลการมีอำนาจในการบังคับบัญชาถ้าเส้นเราชัดเจนนะครับเด่นชัดเนี่ย เราพูดใครก็เชื่อใครก็ฟังนะครับ ลูกน้องบริวารเราดูได้จากไหนถ้าเรามองนะครับ เนี่ยนะฮะ ขอลบนี้ก่อน บริเวณนี้เขาเรียกเนินสำคัญ พื้นที่ กั้นด้วยเส้นหัวใจนะครับ เนินสำคัญใต้เนินสำคัญคือเนินยาน นะครับ เพราะงั้นลูกน้องบริวารเนี่ย จะอยู่ตรงนี้ เป็นเส้นที่ตัดอยู่ตรงนี้ แล้ว ผู้ใหญ่ข้างบนคือผู้ใหญ่ แล้วก็ข้างล่างคือบริวาร มันก็จะเหมือนกันเวลาดูลูกน้องบริวารช่วยเหลือ อะไรเงี้ยเราก็ดูได้จากบริเวณนี้นะครับเนินยานแล้วก็มีเครื่องหมายเนี่ย เราหาเส้นที่ไปสัมพันธ์กับเส้นนี้นะครับเราก็จะอ่านได้ ต่อไปครับอุบัติเหตุการเดินทางศัตรูมรดก การเดินทางการเดินทางเนี่ยเราหาดูได้จากบริเวณนี้เขาเรียกเนินรวดเร็ว หรือว่าเนินวิปริตก็ได้ บริเวณนี้ก็คือถ้าเส้นที่ขึ้นเนี่ยครับเขาเรียกเส้นเดินทาง เนี่ยครับ เนี่ยเส้นเดินทางนะครับ ศัตรู ดูได้อย่างไรบริเวณนี้ ใต้เส้นสมองเนี่ยสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยระหว่างเนินโลกกับบริเวณนี้ ศัตรูก็คือเนี่ยเห็นไหม เป็นเครื่องหมายดอกจันอยู่ตรงนี้ ศัตรูเจ้ากรรมนายเวร เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับเจ้าชะตาท่านนี้นะครับ แล้วก็ มาดูว่าบริเวณนี้ก็คือที่ขึ้นของเรื่องมรดกนะครับ ได้มรดกสัมพันธ์กับอะไรนะครับถ้าเราอยากดูเรื่องมรดกเราหาดูได้จากตรงนี้ หาเรื่องทรัพย์สินดูได้จากเนินหลักฐานบริเวณนี้นะครับว่าบ้านเรามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับติดอะไรนะครับบ้านติดถนนติดทางด่วนติดแม่น้ำนะครับบ้านเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแปลงๆนะครับห้องแถวคอนโดอะไรเงี้ยมันก็จะเห็นเป็นรูปร่างอยู่ในเนินหลักฐานนะครับ ต่อไป หนี้สินความยากลำบากนะครับการหาเงินไม่พอใช้ดูได้จากอะไรนะครับ ก็ดูได้จาก ที่ราบลำบาก ส่วนใหญ่นะครับบริเวณนี้คือที่ราบลำบากสามเหลี่ยมนี้แหละครับ เดี๋ยวผมแยกให้ดูนะ ถ้าสี่เหลี่ยมเล็กๆสามเหลี่ยมเล็กๆด้านนี้ เดี๋ยวนะเขาเปลี่ยนสีก่อน บริเวณนี้เขาเรียกโค้ดชีวิต ผมเขียนดู การเส้นหาเงินไม่สมมุติว่าหนี้สินก็คือสิ่งเราวัดอายุมานะครับเส้นที่ลงมาเนี่ยก็คือหนี้สิน เส้นที่ตัดขึ้นไปก็คือการปลดหนี้สิน อายุที่เราลงทุนอยู่จุดนี้ อายุที่เราปลดหนี้สินอยู่จุดนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็คือเรื่องหนี้สิน ความยากลำบากก็คือดูเส้นดูเรื่องการเงินที่ผ่านสี เส้นทุกเส้นที่ผ่านเส้นพื้นที่สีเหลืองเนี่ยเขาเรียก จะรวมความยากลำบากเข้าไปด้วยนะครับ หาเงินไม่พอใช้จะมียังไงนะครับก็เป็นเส้นวาสนาแล้วก็มีเส้นมาตัดอย่างเงี้ยเขาเรียกเส้นประสาทสมอง มาตัด ก็จะเป็นเรื่องที่ช่วงอายุนั้นเดี๋ยวผมขอลบเส้นก่อน นะครับ เส้นก็จะมีลักษณะเป็น ขึ้นไปอย่างนี้สมมุตินะครับก็มีเส้นมาตัดอย่างเงี้ยเส้นประสาทสมองมาตัดเราก็จะ วัดอายุว่า ถ้าเส้นใหญ่ๆเนี่ย แสดงว่าชีวิตเราเนี่ย หาเงินไม่พอใช้นานมากก็คือเดือนชนเดือนเนี่ย เป็นเวลาหลายปีนะครับมีภาระต้องใช้ต้องจ่ายนะครับหนี้สิน ก็คือหาได้เท่าไหร่ก็จะใช้หมดไม่มีเหลือนะลักษณะนี้ก็คือเส้น หาเงินไม่พอใช้เกิดบริเวณที่ลาภลำบากนะครับ ถ้า เส้น หาเงินไม่พอใช้มาเกิดบนนี้ หมายความว่าไงนะครับ โค้ชชีวิตหมายถึงการเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปตลอดทั้งชีวิตหมายถึง ถ้าใครมีสามเหลี่ยมเล็กๆอยู่ในโค้ชชีวิตหมายถึงชีวิตเนี่ยถูกกำหนดมาให้หาเงินไม่พอใช้นะครับ ต่อไปเรามาดูบ้างว่า เราถ้ามีคำถามว่า เงินที่ลงทุนจะเสียหายไหมนะครับ เราหาดูได้ยังไงเสียหายไม่เสียหายเราดูว่าเส้นเราตกช่องนี้ไหม เขาเรียกช่องเสียหาย ช่องกลางนิ้วก็คือช่อง ผิดหวังนะครับ ช่องนี้คือช่องหมดเปลือง ถ้า เรามีเส้นบรรยายเนี่ยไปตกช่องนี้เราเส้นวาสนา ขึ้นมา ลักษณะนี้บอกเรื่องการเงินหรือเส้นสำคัญก็ได้ อย่างเงี้ย ก็จะแปลเป็นเรื่องการเงินนั้นน่ะสิ่งที่เราอยากจะทราบอะครับ เราวัดอายุไปแล้วไปเกิดในช่วงอายุอะไรเนี่ย เงินนั้นจะเสียหายหรือไม่ถ้าตกช่องแปลว่าเสียหายนะครับ หรือ การเงินเนี่ยมาตกช่องนี้ แปลว่าเงินก้อนใหญ่ที่เราคาดหวังไว้ก็จะผิดหวัง เงินที่คาดว่าจะได้รับกลับไม่เป็นไม่ได้ลักษณะนี้ ก็คือเส้นบรรยายที่บรรยายจากเส้นสำคัญหรือเส้นวาสนาก็ได้นะครับ ที่ไปตกช่องผิดหวังก็จะแปลเป็นเรื่องผิดหวังหรือไปตกช่องเสียหายก็แปลเป็นเรื่องเสียหาย หรือเรื่องการเงินนะครับเส้นวาสนาเราไปตกช่องนี้ ก็แปลว่าหมดเปลืองนะครับยิ่งถ้ามี เส้นเกียรติยศก็คือเป็นง่ามเนี่ยไปตกช่องหมดเปลืองก็แปลว่า เรามักจะใช้จ่าย เงินไปในทางสิ้นเปลืองเช่นอะไร ซื้อของ นะครับซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม เพื่อให้ดูเราดูเป็น มีฐานะการเงินที่ดีแต่ อาจจะดีหรือไม่ดีเราก็ไปดูอย่างอื่นแต่อาจมีนิสัยที่ ชอบให้คนอื่นดูเราดูมีเกียรติยศนะครับมีหน้ามีตาในสังคมนะครับหรือคนที่ชอบ เวลาไปกิน ด้วยกันนะครับกับเพื่อนฝูงเนี่ยชอบเลี้ยงเพื่อนฝูงนะครับลักษณะนี้มันก็จะมีง่ามมืออยู่ตรงเนี้ย เขาแปลเป็นเรื่อง การมีเกียรติยศชอบให้คนสรรเสริญเยินยออย่างเงี้ยลักษณะเงี้ยแต่มาด้วยการใช้จ่ายของเราก็คือใช้เงินนะครับไปในทางสิ้นเปลืองถามว่ามี อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์นะครับแต่ได้ ความมีเกียรตินับหน้าถือตาจาก กลับมาตอบแทนลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะแปลไป นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านนะครับฟังแล้วพอเข้าใจนะครับ หรือ มีพื้นฐานมาแล้วอยู่บ้างนะครับเข้าใจก็ไปดูคลิปผมนะครับหรือหาตำรานะครับหาไม่ได้สามารถสั่งทำได้นะครับผมมีตำรา ต้นฉบับที่ค่อนข้างคมชัดนะครับ ทำเล่มขนาดเท่าเล่มจริงเลยนะครับลองไปดูคลิป ที่ผมรีวิวตำราก็ได้นะครับ หรือสนใจตรวจดวงชะตาก็สามารถสแกน QR code นะครับมา ตรวจดวงชะตากับผมได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ